หมักให้มันเป็นน้ำไหลออกมาเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องมันถึงจะเกิดครับพ่อแม่พี่น้องส่วนประกอบของมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องไปสุขุสุขคนมาพบกับผมในคลิปหนึ่งบ่าวโอ๋อินดี้ครับพ่อแม่พี่น้องตามสัญญาครับพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี่นะครับพ่อแม่พี่น้อง EP สองพบกันจนได้ครับพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่ผมไปหาดอกเห็ดมาแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องเห็ดตับเต่าหรือเห็ดมะม่วงเห็ดผึ้งของเรานั่นเองครับพ่อแม่พี่น้อง ผม ได้หมัก จนมันขึ้นหนอนจนมันออกน้ำเรียบร้อยแล้วครับพ่อแม่พี่น้องนี่ลักษณะหมักเป็นอย่างนี้เลยครับพ่อแม่พี่น้องนี่ลักษณะอย่างนี้เลยครับนี่ต้องหมักให้มันเป็นน้ำไหลออกมาเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องมันถึงจะเกิดครับพ่อแม่พี่น้องส่วนประกอบของมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับพ่อแม่พี่น้อง ไม้คนครับอันนี้คือไม้คนนะทำไมถึงต้องมีไม้คนครับสูตรของผมก็คือไผ่แน่นอนครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ ข้าวสวยข้าวสวยเนี่ยเขาจะใส่เฉพาะเห็ดปวกแต่สูตรของผมบ่คือไผ่ครับพ่อแม่พี่น้องแต่รับรองว่าเกิดล้านเปอร์เซ็นต์สูตรของผมมีข้าวสวยนำข้าวสวยจะเอาไปทำอะไรเดี๋ยวเราไปดูตอนที่บรรยายกันเลยครับพ่อแม่พี่น้องส่วนประกอบของมันก็มีครับพ่อแม่พี่น้อง ตามที่ผมบอกนะครับพ่อแม่พี่น้องนะกะปิ กะปิจะขาดไม่ได้เลยเพราะกะปิเป็นหัวเชื้อของสปอร์ทำให้สปอร์เจริญเติบโตเดินดีนั่นเองครับพ่อแม่พี่น้องอ่ะนี่ครบครับพ่อแม่พี่น้อง สิ่งแรกเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องที่ผมเตรียมมานะครับพ่อแม่พี่น้อง น้ำ ใช้น้ำอะไรก็ได้ครับพ่อแม่พี่น้อง ใช้น้ำอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่น้ำคลอรีนและน้ำมีสารครับพ่อแม่พี่น้องที่จะมาทำเชื้อเห็ดนะครับพ่อแม่พี่น้องจำไว้เลยด้วยครับเด้อน้ำอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่น้ำคลอรีนและน้ำมีสาร ขั้นตอนเห็ดของมันเลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง กากน้ำตาล ขันน้ำประมาณคุหนึ่งครับพ่อแม่พี่น้องคุดำของเขาเนี่ยน้ำหนึ่งถังเนี่ยเราจะใช้กากน้ำตาลประมาณสองช้อนโต๊ะอย่าใส่หลายถ้าใส่เยอะแล้วมันจะเน่าครับพ่อแม่พี่น้อง จำไว้เลยเด้อครับเด้อใส่เยอะมันจะเน่ามันจะทำให้เชื้อเห็ดตายครับพ่อแม่พี่น้องเราใส่แค่สองช้อนโต๊ะเฮากะเอาครับพ่อแม่พี่น้อง ซ้ำนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องแค่นี้ก็แบบ เหลืองจะไม่รู้จะเหลืองยังไงยังไงแล้ว เดี๋ยวพอใส่กากน้ำตาลเข้ามาเบิ่งสีสีของกากน้ำตาลกันเลยว่ามันจะเป็นสีอะไร กากน้ำตาลคือจังต้องใส่พ่อแม่พี่น้องกากน้ำตาลเป็นตัวสังเคราะห์แสงครับพ่อแม่พี่น้อง ตัวสังเคราะห์แสงผมเคยเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอยู่นะว่าสังเคราะห์แสงทำไมถึงต้องสังเคราะห์แสง สังเคราะห์แสงให้เชื้อเห็ดมันเดินดีครับพ่อแม่พี่น้องหลังจากเข้าใส่กากน้ำตาลเรียบร้อยแล้วครับพ่อแม่พี่น้องบัดนี้เฮาก็เอาไม้คนเลยครับ คนให้สีมันแตกคนให้กากน้ำตาลมันแตกนั่นเองครับพ่อแม่พี่น้อง กากน้ำตาลทำไมถึงเราต้องใส่กากน้ำตาลเป็นตัวสังเคราะห์แสงได้อย่างดีผมเคยเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแล้วเด้อครับเด้อว่า กากน้ำตาลเนี่ย เราเป็นสีเราใส่ขวดไปเป็นสีนี้แต่เราใส่น้ำเปล่าอีกขวดหนึ่งมีแต่น้ำเปล่าไปตั้งไว้ข้างๆกันมันก็จะเป็นอีกมันก็จะเป็นสีเดียวกันเลยครับพ่อแม่พี่น้องมันกลายเป็นสีแดงได้ยังไงงงบ่ครับพ่อแม่พี่น้องบ่เชื่อลองเบิ่งครับพ่อแม่พี่น้องเอาเราคนกากน้ำตาลเลยกากน้ำตาลเป็นตัวสังเคราะห์แสงนะครับพ่อแม่พี่น้อง หลังจากนั้นครับพ่อแม่พี่น้อง ข้าวสวย ข้าวสวยเนี่ย เราจะใส่เฉพาะเห็ดปวกหรือเห็ดโคน ดองในจาวปวก ครับพ่อแม่พี่น้องแต่สูตรผมทำไมถึงต้องใส่ ข้าวสวยอย่าลืมครับพ่อแม่พี่น้องเป็นสูตรเด็ดเลย ทำให้มันเกิดจุลินทรีย์เร็วนั่นเองครับพ่อแม่พี่น้องหมายถึงทำให้มันเกิดฟองเร็วนั่นเองครับพ่อแม่พี่น้องให้เชื้อเห็ดไปทำปฏิกิริยากับเชื้อเห็ดให้เชื้อเห็ดหรือสปอร์เห็ดเดินดีนั่นเองครับพ่อแม่พี่น้องอ้าวเทใส่ไปเลยครับ ไม่ต้องเอาหลายครับพ่อแม่พี่น้องไม่ต้องเอาหลายครับใส่พอประมาณเด้อครับเด้อใส่พอประมาณนี้ไม่ต้องใส่เยอะนะพอประมาณนี้แค่ให้มันเกิดฟองหมายถึงให้มันบูดนั่นเอง บัดตานี่ครับพ่อแม่พี่น้องเฮาเอากะปิใส่เลย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาเอาเชื้อเห็ดอ่าเชื้อเห็ดที่ผมดองไว้ครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนั้นผู้ใดเบิ่ง อี พี หนึ่งเนาะครับ ผู้ใดได้เบิ่ง อี พี หนึ่งเด้อนี่เชื้อเห็ดครับพ่อแม่พี่น้องผมดองจนขึ้นหนอนครับขึ้นหนอนของแท้ไหม เสื้อเห็ดปวกมันดองขึ้นเดียวมันก็จะกลายเป็นหนอนเละตุ้มเป๊ะเลยครับพ่อแม่พี่น้องแต่วันนี้ เชื้อเห็ด มะม่วงหรือเห็ดตับเต่าหรือเห็ดผึ้งของเรานี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องมันจะเน่าช้ากว่าเห็ดปวกถ้าเกิดเป็นเห็ดโคนเล็กเห็ดโคนใหญ่เราเอาไว้คืนเดียวเน่าเป็นหนอนไปเลยแต่ตัวนี้ได้สำนีสุดยอดเลยครับพ่อแม่พี่น้องอุ้ยสปอร์กำลังดีเลยครับพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่ง อี พี หนึ่งเนี่ยสิหูว่าผมเก็บมาจากดอกอ่ะเราเทใส่ถังไปเลยครับ เทใส่ถังเลยครับพ่อแม่พี่น้อง ปึ๊บ โอ้ย คันเฮาเสียเอามาเฮ็ดเสื้อเห็ดครับพ่อแม่พี่น้องจำไว้เลยเด้อครับเด้อถ้าเราสังเคราะห์แสงอย่างเดียวมันจะไม่ค่อยเกิดนะเราต้องมีดอกเห็ดของแท้เห็ดปวกก็คือกันครับพ่อแม่พี่น้องถ้าไม่มีของแท้เลยจะไม่เกิดครับพ่อแม่พี่น้องนี่สปอร์ไปทั้งนั้นเลยครับพ่อแม่พี่น้อง ต้องเป็นของแท้เท่านั้นครับพ่อแม่พี่น้อง ต้องเป็นเห็ดดอกของแท้เท่านั้นครับพ่อแม่พี่น้องมันจึงสิเกิด บาดตานี่หลังจากเข้าเทื่อเทเสื้อเห็ดเขาแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายเลยจำให้แม่นๆด้วยครับพ่อแม่พี่น้องเด้อเอาครกออกมาขั้นตอนสุดท้าย สิ่งนี้สำคัญที่สุดสิขาดไม่ได้เลยเพราะว่ามันเป็นหัวอาหารเป็นหัวใจของเห็ดเลยครับพ่อแม่พี่น้องเป็นหัวใจของเห็ดเลยนะเป็นหัวอาหารของสปอร์ทำให้สปอร์เดินดีหรือสปอร์กินกะปินั่นเองครับพ่อแม่พี่น้องไม่ต้องใส่หลายครับพ่อแม่พี่น้องถ้าน้ำลักษณะนี้หนึ่งกระแป๋งเราไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะ ไม่ต้องใส่กะปิเยอะ ใส่พอประมาณครับพ่อแม่พี่น้องใส่หนึ่งช้อนโต๊ะครับ ใส่แค่หนึ่งช้อนโต๊ะเด้อครับเด้อ แล้วตำครับพ่อแม่พี่น้องตำให้ละเอียด ข้าวสวยเหลือนิดนึงมีน้ำพอแล้ว ใส่น้ำหน่อย เอาบดให้ละเอียดเลยครับพ่อแม่พี่น้องบดให้ละเอียดเลย แล้วเทลงไปเลยครับ แค่นี้ครับพ่อแม่พี่น้องก็ครบแล้วครับพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ครับ เคล็ดลับที่สำคัญเลยครับพ่อแม่พี่น้อง เฮาคนให้เข้ากันก่อน ทีนี้ครับพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่เฮาเฮ็ดแล้วแล้วครับพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะเราจะต้องทำยังไงต่อ เราจะเอาหมักไว้ในกระแป๋งหรือหมักไว้ในภาชนะที่มันมิดชิดครับพ่อแม่พี่น้องแต่เห็ดผึ้ง เห็ดมะม่วงเห็ดตับเต่านี่ครับพ่อแม่พี่น้องมันมีสามสื่อเอาง่ายๆครับเห็ดมะม่วงเนาะครับเพราะว่ามันเกิดใต้ต้นมะม่วงมันจะไม่เหมือนเห็ดโคน เห็ดโคนเราจะปิดฝาถังได้แต่เห็ดมะม่วงจำไว้เลยเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง อย่าเปิดฝาถังเอ้ยอย่าปิดฝาถังไว้เป็นอันขาดเพราะจะทำให้เชื้อมันตายครับพ่อแม่พี่น้อง หกโมงเช้า หรือแปดโมงเช้าก็ได้ครับพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องต้องมาคนจังซี่ครับพ่อแม่พี่น้องต้องมาคนแบบนี้เด้อ ทำไมถึงต้องคน เราคนให้สปอร์มันตื่นตัว คนให้สปอร์ไม่ตายคนให้สปอร์มันเดินดีครับพ่อแม่พี่น้องให้มันกินอาหารครับ หกโมงเย็น เราก็มาคนอย่างนี้เหมือนเดิมครับพ่อแม่พี่น้อง ตากล้องถ่ายตอนคนหน่อยดิ จะให้ เอฟ ซี ดู เนี่ย หกโมงเช้าหกโมงเย็นแปดโมงเช้าแปดโมงเย็นก็ได้ครับพ่อแม่พี่น้องระหว่างสองเวลานี้ให้เฮาคนจังซี่ครับพ่อแม่พี่น้องคนให้สปอร์มันเดินดี คนให้สปอร์มันเดินดีครับพ่อแม่พี่น้อง คนเวียนซ้ายเวียนขวากลับไปจังซี่ครับพ่อแม่พี่น้อง คนอย่างนี้เป็นเวลาเจ็ดวันนะครับพ่อแม่พี่น้องเด้อคนแบบนี้เป็นเวลาเจ็ดวันแปดโมงเช้า หกโมงเย็นครับพ่อแม่พี่น้องหกโมงเช้าก็ได้หกโมงแลงก็ได้ครับพ่อแม่พี่น้องคนอย่างนี้ให้มันเป็นเวลาเจ็ดวันครับพ่อแม่พี่น้องให้เฮาสังเกตเบิ่งนะครับเด้อว่ามันเกิดจุลินทรีย์ไหมถ้ามันเกิดจุลินทรีย์ขึ้นเป็นฟองขาวๆผสมเหลืองครับพ่อแม่พี่น้องเพราะมันจะไม่เหมือนเห็ดโคนเห็ดปวกนะ ให้มันเกิดเป็นฟองขาวๆเราใช้ได้แต่ตราบใดที่มันยังไม่เกิดเป็นฟอง ยังไม่เกิดเป็นฟองเม็ดข้าวแล้วครับพ่อแม่พี่น้องเม็ดที่เฮาใส่เข้าไปน่ะ ข้าวสวยที่เราใส่ไปอ่ะมันจะเกิดเป็นฟองถ้ายังไม่เป็นฟองเราก็ใช้ไม่ได้ เราดูด้วยว่าจุลินทรีย์มันเกิดไหมจุลินทรีย์ขึ้นไหมครับพ่อแม่พี่น้องส่วนมากสี่มือมันก็ขึ้นแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง เราก็ใช้ได้เลยครับพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละครับเคล็ดลับก็มีซ้ำนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้ผมมาอธิบายสั้นๆเลยผู้ใดได้วิชาจากผมไปก็ได้เด้อคันบ่ได้ก็คือบ่ได้เด้อครับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าผมบอกหมดแล้วครับพ่อแม่พี่น้องไม่มีครูบาอาจารย์คนไหนที่บอกเคล็ดลับและสูตรหมดทุกอย่างครับพ่อแม่พี่น้องทำไมถึง เอฟ ซี ทำเชื้อเห็ดตามผมถึงไม่เกิดทำไมถึง เอฟ ซี ทำตามคลิปเชื้อเห็ดปลวกไปไม่เกิดอาจารย์ไม่เกิดเลยบ่มีผู้ใดบอกสูตรหมดครับพ่อแม่พี่น้องถ้าอยากได้สูตรหมดจริงๆต้องมาเรียนคอร์สครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับวันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องเด้อก็บ่มีหยังหลายครับพ่อแม่พี่น้องก็ให้พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งคลิปผมสนับสนุนบ่าวโอรักบ่าวโออย่ากดข้ามโฆษณาในคลิปครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องต่อไปเป็น อี พี เพาะเห็ดเยื่อไผ่ในหลอดแก้วครับพ่อแม่พี่น้องทำไมถึงต้องเพาะในหลอดแก้วติดตามไปเลยครับ อี พี สองสำหรับวันนี้ อี พี สองเห็ดมะม่วงครับพ่อแม่พี่น้องให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุขความเจริญทั่วหน้าเงินทองไหลมาเทมาคือเก่าครับพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับ